เป็นใดคิดฮอดเอื้อยอยู่บ่
คิดฮอด
เอาความจริง
คิดฮอด
<laughs> ก็คือมีอยู่เต็มใจนะ <laughs> คิดฮอดบ่
<laughs> เออทางเอื้อยก็คิดฮอดเจ้าคือกัน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้ว โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้อ่าสาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะเดินทางมาทางบ้านลงหมากแงวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เช่นเก่าเช่นเคยก็คือมาหาทางน้องแก้วเพิ่นเนาะก็คือหลายๆคนเพิ่นก็อาจสิรู้เนาะว่าทางน้องแก้วเรานี่คือไผอ่าเพิ่นก็เป็นสาวอ่าส่ำน้อยว่าซั่นซะเปิดใจมานี่ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะอ่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเพิ่นนี่มีคนถูกมุกถูกใจแล้วหรือยังเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานของน้องแล้วก็สิเข้าไปโอ้ไปลมนำน้องเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าไปถามเนาะมีคนถูกมุกถูกใจแล้วหรือยังอ่าเป็นจั่งใดเรื่องหัวใจ โดยก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยอ่ะสบายด
สบายดีี
<laughs> โดยสบายดีทั้งน้องแก้วเนาะ
โดย
โดย
อืมแต่โดนได้ได้เอื้อยบ่ได้มานี่เป็นไงคิดฮอดเอื้อยอยู่บ่
คิดฮอด
เอาความจริง
คิดฮอด
<laughs> ก็คือมีอยู่เต็มใจนะ <laughs> คิดฮอดบ่
<laughs> เออทางเอื้อยก็คิดฮอดเจ้าคือกันอ่ะก็โดนเอื้อยก็หากะหว่านกล้าแล้วก็เลยว่าโอ้ยคิดฮอดน้องแก้วย้านน้องแก้วถามหา
มากระทันหันเนาะ มาเลยไม่ได้บอกน้องแก้ว
<laughs> โดยอยู่เรือนบ่น้องหล้ามื้อนี้
อยู่เรือน
บ่ได้ไปทางไหนบ่
มาแต่หาเห็ดกี้นี้
มาแต่หาเห็ดได้อยู่บ่
ได้หลายบ่
ได้น้อยหนึ่ง
เห็ดหยังน้องหล้า
เห็ดระโงก
เห็ดระโงกอืม
อันเฮ็ดจำนวนนี้เอาไว้กินบ่หรือเอาไปขาย
ไปขาย
เอาไปขาย
อืม
ขายได้เท่าใดน้องหล้า
ได้ห้าสิบ
ได้ห้าสิบพันเอ้าได้เติบบ่
ก็บ่หลายประมาณสิบ สิบสองดอกนี่แหละ
ประมาณสิบสองรอบเออไปหากับไผเฮ็ดนะ
โดย ไปหากับหลาน
ไปหากับหลาน
โดย
นะคิดว่าไปกับผู้บ่าว <laughs> บ่แม่นจ้ะเนาะ
เว้าหยอกน้อง
<laughs> อ่าทางเจ้าก็เปิดใจมานี่ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
เป็นแนวใดน้องหล้าเรื่องหัวใจ
คือเก่า
คือเก่า
<laughs>
มีเพิ่มขึ้นแหน่บ่
แม่นบ่
โดย บ่มีไผ
คิดตั๋วเอื้อยบ่จักนี่
แฮงเว้าคอยลงคอยลงน้องแก้ว
<laughs> เอากล้องยับเข้าใกล้อีกก่อนเด้อเบิ่ง คือเสียงค่อยแท้น้องหล้ามื้อนี้
ก็อย่าไปเร่งน้อ
<coughs>
เสียงปกติ
งขึ้นก่อนเด้อ
ปกติอยู่แล้วเนาะ
โดย
<laughs> ก็คือยังบ่ทันมีไผบ่น้องหล้า
ยัง
แบบว่าคนคุยเดะ
คนคุยน่ะมีอยู่แต่ยังบ่พร้อมสิมี
ยังบ่พร้อมแบบว่าสิตกลงกับเพิ่นเป็นชู้เป็นแฟน
โดย
ยังศึกษาเบิ่งใจอยู่บ่
โดย
อืม อ่ะ ตอนนี้จะมีคนคุยจักคน บอกได้บ่
สองสามคนนี่แหละบางคนก็
สองสามกะ
แชตมาคุยเรื่องแม่เรื่องพ่อ
อืม
อืมอือ
โดยเพิ่นก็คุยเรื่องแม่เรื่องพ่อนี่นะ
ๆ ๆ
บ่ได้คุยบอกรักน้องดอก
โดย โดย
อืม
อันคนที่บอกรักหั้นเลยสะหวั่นไหวอยู่บ่
ยังบ่จัก
ยังบ่จักอีกเลย <laughs>
ย้านเขาขี้ตั๋ว
<laughs> ย้านเขาขี้ตั๋ว เออ เป็นแนวใดน้องหล้าอาการพ่อ
จักน้องก็บ่ได้ไปเบิ่ง
เพิ่นยังบ่ทันมาบ่
ยัง
ไม่ได้โทรถามเพิ่นบ่
เออจักมื้อแล้วเพิ่นไปนี่
หลายมื้อแล้ว
เออ
ทางน้องไม่ได้โทรถามเพิ่นบ่
บ่ คือว่าเพิ่นว่าว่าไปเป่าอยู่สวรรค์พู้นเขาว่า
อืม ไปเป่า
โดย
แบบว่าเพิ่นยังเจ็บยังหยังอยู่บ่ เอาบ่ทิชชู่น้องหล้า
จักว่า บ่
บ่ อันใดสิดึงให้ <laughs> เช็ดเองซะ
ก็ละเมื่อยนำเจ้าละหน่อยเลย
<laughs> อ่า คันว่าบ่ได้หัวนี่บ่แม่นสาวหล้าน้อยเด้อเนาะ
เอามาก่อนเนาะ
เออ บัดนี้อาการแม่เดะน้องหล้า
แม่ก็ยังคือเก่า
ยังบ่ทันไปหาหมอบ่หรือไปแล้ว
คือเก่า ไปมาแล้วกินยาก็อันนั้น
เป็นแนวใดกินยาแล้วมีความรู้สึก
แม่ว่าว่ารู้สึกว่าคือเก่าอะ
คือเก่า
โดย
อืม สง สงสัยแบบว่ายาบ่ถูกเนาะ
โดย
แบบว่าเพิ่นมีอาการแบบใดน้องหล้า
เจ็บ อือ คือเก่า
เราต้องได้กินยา
เจ็บท้องบ่หรือว่าเจ็บมดลูก
เจ็บมดลูก
เจ็บมดลูก เอ
เรากินยาแล้วเราก็ต้องต้มหาไม้นำเนาะซั้นเพิ่นก็มีหลงหั้นนะแบบ
อ เออ
ต้มรากไม้บัดย้านเป็นนิ่วบัดนี้ ก็เป็นนิ่วนำ
เออ
เออ เพิ่นมีหลายอย่างเนาะ
โดย
อืมหาไม้เพิ่นว่าเราต้องกลั่นตรองข้างในเนาะจั่งมากิน
อา <coughs>
โดย
โดย โดย แต่ว่าอาการกินยาก็คือเก่าเนาะ ก็คือไปหาหมอมาแล้ว
โดย
อืม บัดทีนี้แบบว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นพู้นแหละเนาะ เพิ่น แบบว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งตัวจริงน้องแก้วนี่ได้บ่
โดย มาได้แต่บ่มีหยังเลยนะ
อา
<laughs>
คือว่าคือสมมุติว่า
<laughs> เออก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็อยากมา มาเบิ่งครอบครัวเรือนชานของน้องซื่อซื่อ
เนาะ
โดย
อืม
คือเอื้อยมาในมื้อนี้ก็มีทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละบอกคือมาหาทางน้องแก้ว
โดย
เพราะว่าไม่ได้เห็นคลิปน้องแก้วออกแต่โดนแล้ว
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นบอกว่าเออมาถ่ายทำให้ทางเพิ่นเบิ่งเนาะ
มีแต่คนคิดฮอดคิดถึงเนาะน้องแก้วนี่
แม่น คันว่าคันว่าวิทย์ยามพ้นพู้นแหละเพิ่นจั่งจะมาลิ้นนำน้องแก้ว
โดย
อืม
ช่วงนี้ก็
ย้านขี้ตมบ่ช่วงนี้
ก็มีฮู้นำเพิ่นแหล้วเนาะ
ว่าทางน้องแก้วคือทางยางอยู่นะ <laughs> อา
<laughs> เพิ่นย้านฝนตกลิ้นแล้วมาแล้วมีสะดุ้งหั้นนะ
ก็คือทาง อ่า ทางหนุ่มฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาทางเอื้อยว่า ทางน้องแก้วน่ะบ่ บ่ตอบแชต บ่ตอบอิหยังเพิ่น เพิ่นว่า เป็นแนวใด บ่มีเวลาบ่
บ่มีเวลาตอบ มีแต่กลางคืนพู้นแหละ ตอบตอบแล้วก็นอน
อืมอือ
อืม
ๆ คันว่าสิให้ตอบทุกเวลาก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย
ทุกนาทีเนาะน้องเพิ่นก็ต้องได้อั่นเอาเวลานั้นไปหาเฮ็ด
อืม อา
ก็กลางเว็นก็
โดย
มาแต่หาเฮ็ดแล้วน้องก็สิพักผ่อนหั้นนะ
โดย ก็คือสิตอบแบบว่าเบิดทุกคนบ่ได้เนาะน้องหล้า
โดย
โดย
อา เพราะว่า ก็บ่แม่นแต่ว่าเพิ่นผู้เดียวเนาะที่ว่าทักมาเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่า ก็หลายคนอยู่ที่ว่าทักเข้ามาหา บัดทีนี้เพิ่นก็ถามแบบว่า เออ อ้ายนี่อายุห้าสิบกว่านี่ ก็คือทางน้องแก้วนี่สิลมกับเพิ่นอยู่บ่ ห้าสิบกว่าปี
ลมอยู่
ลมอยู่เนาะ แต่ว่าเรื่อง
โดย
ลมอยู่ก็
มักรักนี่เอาไว้ทีหลัง
ลมอยู่ก็คือว่าตอบว่าลมอยู่ <laughs> เพิ่นไม่ได้ยินเด้อน้องหล่าเอ้ยตอบข้อยนะ
<laughs>
ลมอยู่เอาสิบสองหมู่บ้านลง
เออ <laughs>
บางทีเพิ่นเข้ามาเนาะบางทีเพิ่นเข้ามาพังเพิ่นว่าจากน้องแก้วเว้าบ่แล้วเพิ่นก็ได้ลุ้นไป
โอ๊ยสนุกนี่เนาะ โดย เอาไปเอามาได้ยินแต่เสียง อั่น
แม่น
ทางเอื้อยบ่
คืนอยู่แหละน้องแก้วก็
<laughs> เป็นแนวใดแบบว่ายัง ยังบ่ชินบ่น้องหล้า ยังมีความอายอยู่บ่
บ่
อย่าแล้วเนาะ
โดย
เพียงแต่ว่า แบบนี้แต่ไรมาหั้นนะเสียง <laughs>
ต้องได้ไปเล็งขึ้นไปซะแล้วหน่อย
<laughs> มื้อหน้าเอื้อยสิเอาตู้มาเด้อมื้อหน้านี่
<laughs> ได้เจ็บจมูกทุนแล้วเนาะ
<laughs> โดย โดย อืม <coughs> มีผู้มาหาหลายอยู่บ่น้องหล้าทุกมื้อนี้
บ่ มีแต่พวกเอื้อยแล้วก็เขาเอื้อยเมือง
อืมอือ
อืม
ๆ มีแต่ทางทีมงานของเอื้อยเนาะ
โดย
ที่ว่ามาหา เป็นแบบว่าทางเอื้อยมาหาก็แบบบ่รำคาญบ่หยังบ่น้องหล้า
บ่ ดีใจ
อา
แม่นบ่
โดย
<laughs> จับผิดน้องเดะเนาะสนุกนี่ <laughs>
บ่สังเกตตอนเวลาน้องจะตอบ
เออมามากินนี่ก็ได้กินอั่นแกง แกงเห็ดน้องแหละเนาะ
แกงเห็ดใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
อืม ครั้งแรกในชีวิตเดะนี่ จั่งพ้อจั่งว่า อ่า ค่าสินสอดเพิ่นแพง เพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บแหละสนุกเอ้ย เจ้าบ่ไปหาเห็ดเจ้านี่
โดย
อืม ก็คือแบบเฮ็ดเอง แกงเอง
โดย
สุดยอด
<laughs>
<laughs> สมกับว่า เออ ค่าสินสอดน้องแพง เพราะว่าน้องเฮ็ดเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ็ดแซ่บพร้อม
เพิ่นเอาคันว่าเพิ่นเอามือก็ไม่เสียเวลาเนาะแล้วก็ไม่ได้เสียเงินพร้อมเพราะว่าทางน้องนี่ก็
อืม โดย
เป็นทางเอ็ดอันกิน
ก็คือทางเอื้อยมาก็หาพาข้าวพาน้ำรับก็คือดีมุกดีใจที่ว่าทางน้องก็เออบ่บ่รังเกียจซุมเอื้อยหั้นนะ
เนาะ ต้อนรับ
เห็นว่าอู้เห็นรถมาแล้วแล่นปบก่อน
โอ้ย ตัวนี้มัน
<laughs> เออเด้อหมู่คู่ไปทางใดเบิดน้องหล้ามื้อนี้
อืม เอื้อยอ้อเลาไปเอาไม้ขึ้นรถนำพ่อ
ไม้ขึ้นรถนำพ่อ
โดย
ไม้หยังน้องหล้า
ไม้ลุงเตา
อืมอยู่ไส
อืมเพิ่น
อยู่ดง
ป๊าดโตอยู่ดงพุ
ต้องไก่แล้วนี่เนาะ
โดย
ป๊าดโตพ่อเพิ่นมาแล้วบ่พ่อแม่เพิ่นหา
มาตกกล้าแล้วก็เพิ่นว่าสิไปอีก
อื
มาตกกาปะไว้
ม
โดย
โดยโดยแต่มื้อนี้เพิ่นเอาไปเอาไม้ขึ้นช่วยพ่อเนาะ
โดย
เอาไม้ขึ้นเอาไม้ลงเลยเนาะ
โดย
ไปห้ามแล้วก็ต้องได้ห้ามลงแล้วซะละหน่อย
อื ม สู้ชีวิตแรงอะดีเนาะ สาวบ้านหลงมะเงียวมีแต่ผู้เก่งเก่งว่ะ
ขยัน
<laughs>
แบกความหวังแล้ววะ <laughs>
<laughs> อยากมีน้องชายเดะเนาะ สิเอามาเป็นน้องไผ่เบิ่ง เอาอยู่บ่ <laughs>
บ่รู้
อืม เอาเฮ้ออ้ายก็ได้เด้อ
เอ อ
มีอ้ายอยู่
บ่ ย้านเพิ่นบ่มักเลยสะอายเนาะ น้องชายไคแหน่ <laughs> มื้อนี้ย่าไปแล้วบ่บัดนี้นะหาเห็ดนี่
ตอนแลงก็ไปอีก
ตอนแลงก็ไปอีก
ประมาณจักโมงไปนะ
โดย สี่โมง
อ้าว
มันบ่เบิดบ่น้องหล้า
มันก็
<laughs>
มันก็ออกเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
เออ
คือไปค่ำแท้
มันจั่งแดดบดเดะ
เพื่อน้องไปนะ
สี่โมงกำลังหาม่วนเดะนี่นะ
ย้านเขาเอาหมดแล้วเนาะ
อืม <laughs>
เอาเราไปค่ำ
เมื่อยนำสนุกเด้ บ่ข้อยหัวเจ้าจักเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้นะ โอ๊ย
เสริมดัง
<laughs> ก็คือไปสี่โมงไปกับไผน้องหล้า
ไปกับหลาน บางทีน้องมาแต่โรงเรียนก็ไปกับน้อง
อืม น้องไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
อืม
โดย
เพิ่นเซ็งเดะ
โดย
เป็นแนวใด เพิ่นรู้แล้วบ่ผลเซ็งของเพิ่น
ยัง หาก็ไปมื้อที่หนึ่ง
ยัง อืม หาก็ไปมื้อนี้
มื้อนี้มื้อที่สอง
มื้อที่สอง
อืมปห้าบ่หากะซิง
โดย
อื
โดยโดยโดย
ม
ก็คือคันว่าน้องมาก็สิไปกับน้องเนาะ
โดย
น้องผู้น้อยน้อยนั่นก็หาเห็ดเป็นบ่
เป็น
เออเต๊ะ
มีเป็นก็ไปถือกระตาเฮ้อเอ้ยก็ได้ ขอเอ้ยได้หมู่แล้วน้องล่ะ
<laughs>
โดย
เก่งกว่าเอื้อยบ่จัก <laughs>
อืม มันได้หลายกว่าเรา
แม่นบ่
เราตาลักเดะ
<laughs>
ตาลักว่า
เออ
<laughs>
<laughs> แล้วแหละซั้นเนาะ คันเอื้อยไปนี่เนาะบ่ได้กินได้ซะบัดนี้
อืม ได้อยู่บ่สาธุเจ้าไปหาหวาน
บ่ บ่ได้เดะ บ่ได้สักดอก <coughs> มื้อวานนี้เอื้อยก็ไปหาคือกัน บ่ได้สักดอกน้องหล้าเอ้ย ก็คือมีแต่ว่าตอนแลงนี่สิออกไปหาเห็ดอีกเนาะ
โดย
หามาขายคือเก่าบ่
อือ ตอนแลงก็หากิน
อืม ตอนแลงหามากิน
โดย
ตอนเช้านี่หาขายบ่
โดย
เออ ดุหมั่นขยันอะดิ บ่เมื่อยแหน่บ่น้องหล้า เมื่อยอยู่บ่
ยิ อั่น หยุดหน่อยเดียวมันก็ยาเมื่อยแหละ
อืม พักหน่อยหนึ่งก็หายแล้วเมื่อยค่ะ
โดย
พอเซาเมื่อยแล้วก็ไปต่ออีก
โดย
อ่า
<laughs>
เต๊อะ เก่งแท้อันนี้ จั่งพ้อจั่งว่าหนุ่มไทยเพิ่นมักหั้นแหละซะบัดนี้
โดย
ก็คือแบบว่าแต่ละคนที่ว่าเพิ่นแชตมาโอ้มาลมนำเจ้านี่มีผู้บอกเจ้าอยู่บ่ว่าสิมาหาน้องหล้า
บ่ บ่มี
บ่มีไผเลย
โดย
จักก็เพิ่นจะมาเซอร์ไพรส์น้องหล้าบ่จักเนาะ
เอ อ เพิ่นสิมาแบบเซอร์ไพรส์ได้นี่นะ
<laughs> ต้อนรับเพิ่นอยู่บ่เนาะ
<laughs> ใกล้แล้วได
อืม
มาโลด
มามาโลดว่ะ
<laughs> คือเพิ่นมาก็ต้อนรับเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อืม
มาคือทันแกงเห็ดเด้อเนาะยามนี้ก็ถือแกงเห็ดนั่นแหละ
<laughs> เออ เออ ๆ โดย โดย อ่ะก็โอเคเนาะสาวนก อ่าเพราะว่าทางทีมงานเราก็เพิ่นก็ท่าอยู่เนาะ
โดยโดย
ก็
โดย
อยากให้ทางน้องไปพักผ่อนอีก
จักหน่อยเพิ่นว่าค่ำเพิ่นจะไปหาเห็ดเนาะโดย
สักหน่อย อ่า โดยโดย ก็สรุปตอนนี้หัวใจของเจ้าก็ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าเนาะ
โดย
เนี่ย
สถานะก็ยังว่างคือเก่า
โดย
<laughs> โสดคือเก่าน้องแก้วนี่
<laughs>
เหลือเชื่อ
โดย
โดย
คิดตั๋วเอื้อยบ่จัก <laughs>
แต่ก็มีอยู่จักเนาะอยู่ในใจ
บ่ได้ตั๋ว
เออ
บ่มีไผ
เว้าก็เขินๆอยู่
เรื่องจริงเนาะ
โดย
แม่นบ่
อืม ก็โอเคเนาะ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าบัดนี้นะ อ่า สำหรับคลิปนี้ทางเอื้อยก็สิขอตัวโจะไว้ส่ำนี้ก่อน
โดย
โดย
โดย อ่ะ สบายดีเด้อน้องหล้า
สบายด
สบายดี
โดี ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งสาวหล้าน้อยกับสาวนกก็เลยเข้าไปโอ้ไปลมนำน้องแก้วเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือสถานะตอนนี้ก็ยังโสดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย ยังบ่ทันมีอ่าหนุ่มๆมาจับจองเนาะ ก็คือมีแต่คนคุยกำลังศึกษาเบิ่งใจกันอยู่ แต่ยังบ่ทันแบบว่าถึงขั้นว่าตกลงปลงใจเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ อ่า สำหรับหนุ่มๆคนใดที่ว่ากำลังเห็นคลิปนี้แล้วอยากโอ้อยากลมนำก็สามารถทักทายเข้ามาหาสาวหล้าน้อยได้เนาะ สาวหล้าน้อยก็ยินดีเป็นสะพานฮักให้พ่อแม่พี่น้องเลย ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้น โดยก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็สิขอตัวโจะไว้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย โดยสบายดีเด้อ